สวัสดีค่ะ วันนี้วันพระ ช่องรัตนาแฟนคลับ รัตนา Channel พามาทำบุญไหว้พระที่วัดโพธิ์ชัยเสมาราม หรือวัดบ้านก้อม ตั้งอยู่บ้านเสมา ตรงข้ามกับทางเข้าเมืองฟ้าแดดสงยาง เป็นวัดเก่าที่ชาวบ้านได้นำใบเสมาหินที่ขุดพบมารวบรวมไว้เป็นจำนวนมากค่ะ มีใบเสมาหินขนาดใหญ่ที่อาจถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนอีสาน วัดโพธิ์ชัยเสมาราม หรือวัดบ้านก้อมแห่งนี้ เป็นวัดโบราณ เชื่อกันว่าเป็นวัดประจำเมืองฟ้าแดดสงยาง มีการค้นพบใบเสมาในเมืองฟ้าแดด มีใบเสมาหินขนาดใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของอีสาน เนื่องจากแทบจะไม่พบในภาคอื่นเลยค่ะ ชาวบ้านได้นำใบเสมาหินที่ขุดพบมารวบรวมไว้ที่วัดเป็นจำนวนมาก บางส่วนตั้งอยู่ในตำแหน่งดั้งเดิมที่พบ บางส่วนก็นำไปเก็บรักษาและจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นค่ะ ภายในวัดสะอาด สงบ ร่มรื่น จัดสถานที่ได้สวยงาม มีมุมต่างๆ ให้ได้พักผ่อน สงบจิตสงบใจ เวลามาทำบุญไหว้พระค่ะ แล้วก็มีตุง ตุงนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ เพราะถ้ามาเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะมีการประดับตกแต่งแขวนตุงไว้ยังสถานที่ต่างๆ รวมที่วัดโพธิ์ชัยเสมารามแห่งนี้ ตุงที่นี่เยอะมากๆค่ะ หลากหลายขนาด สีสัน สวยงาม แขวนไว้ให้ผู้มาทำบุญหรือนักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพค่ะ เจ้าของทริปก็สนใจในใบเสมาถือว่าเป็นโบราณวัตถุค่ะ
รายละเอียดนูนสูงนูนต่ำได้แบบมหัศจรรย์เลยเนาะคุณเนาะ
การแกะสลักใบเสมา นิยมแกะสลักภาพเล่าเรื่องราวพุทธประวัติและชาดกค่ะ ใบเสมาจำลองหลักที่งดงามและสมบูรณ์ในการเดินทางท่องเที่ยวแต่ละทริป เราจะต้องแวะเที่ยววัดทำบุญไหว้พระ เพื่อให้การเดินทางของเราเป็นไปโดยสวัสดิภาพค่ะ จบจากการทำบุญไหว้พระ เราก็เดินทางไปท่องเที่ยวจุดต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการเดินทางของเรา กดไลค์ เขียนคอมเมนต์ ส่งกำลังใจให้เราค่ะ พบกันใหม่ทริปหน้า ขอบคุณค่ะ